สวัสดีครับท่านผู้ชม YouTube ครับ วันนี้เราก็ มาพบกับ รถ D-Max นะครับ 2012 ในรหัสเครื่อง CJK1 นะครับ เป็น Super Common Rail แบบยูโร 5 นะครับ 2,500 cc นะครับ ออกใหม่ป้ายแดงสดๆร้อนๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ อยู่นครสวรรค์นะครับ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้ติดตามผลงาน Ngv Development มาเป็นเวลายาวนานพอสมควรนะครับ และก็ วันนี้นะครับตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวนะครับนำรถเข้ามาสู่ Ngv Development นะครับ ไม่เคยขับเลยนะครับ มาถึงโยนกุญแจกันเลยนะครับให้ติดตั้งนะครับเพราะว่า มีความศรัทธาในระบบ นี้มา ยาวนานพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมมาจะขออนุญาตไปแนะนำตัวท่านเจ้าของนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ชื่อนครินทร์ครับมาจากนครสวรรค์ อ่า
ชื่ออะไรนะชื่อ
นครินทร์
นครินทร์นะครับจากนครสวรรค์นะครับ
ครับ
เผื่อว่า พี่น้องชาวพิษณุโลกนครสวรรค์กำแพงเพชร หรือชัยนาทเนี่ย ถ้ามีลูกค้าท่านใดเกิด
อือฮึ
สนใจในระบบนี้ถ้าเขายังไม่แน่ใจจะ ถือว่าเป็นการกรุณาได้ไหมครับถ้าเขาจะโทรศัพท์ไปหาถามไถ่ดูว่าระบบเป็นยังไง
ได้เลยครับ ครับผม
ยินดีได้ไหมครับ
อ่ายินดีครับยินดีทำได้ทุกเวลานะครับ
ยินดีนะครับ ครับครับก็ แหมก็ต้อง Ngv Development ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ พี่นรินทร์นะครับที่ กรุณาในการที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ ในการประหยัดน้ำมันเพื่อครอบครัวของท่านและวาระแห่งชาตินะครับเพราะว่าการใช้พลังงานทดแทนนั้นนะครับ ก็จะทำให้ รถคันนั้นๆนะครับประหยัดไป เป็นเท่าตัวนะครับอย่างเช่นรถยนต์ที่ใช้เดือนละ 20,000 อัพนะครับ ติดตั้งไปแล้วก็จะเหลือ 7-8 พันนะครับก็ถือว่า ถ้าคิดเป็นดอกเบี้ยแล้วก็คงดอกเบี้ยร้อยละ 120นะครับ ไม่ใช่ร้อยละ 20นะครับร้อยละ 120นะครับ
อือฮึ
ฉะนั้น เรื่องน้ำมันมองข้ามกันไม่ได้นะครับ ครับ คุณนรินทร์นั้นนะครับก็อยู่นครสวรรค์ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับของ Ngv Development นะครับ มีความเชี่ยวชาญเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับใน YouTube นะครับก็ถือได้ว่าวันนี้ ถือว่าเป็น เป็น20 นาทีแรกที่ได้ขับนะครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ติดตามในวิดีโอแล้ววันนี้มาขับจริง มีอุปสรรคในการขับอย่างไรไหมครับ
ก็ คิดว่าไม่มีนะครับเพราะว่า ตามที่ได้ลองจากรถที่ติดตั้งจริงก่อน
ครับ
แล้วก็มาลองในรถตัวเองวันนี้ก็ เห็นอย่างที่เคยทำให้ดูได้นะครับ
เป็นอย่างที่ใน YouTube ทุกประการนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ก็ถือได้ว่า เพื่อ โลกเพื่อครอบครัวเพื่อประเทศชาตินะครับ คุณนรินทร์ก็ยินดีที่จะเป็นผู้ที่ให้วิทยาทานหรือให้ความรู้นะครับสำหรับพี่น้องชาว นครสวรรค์ชัยนาท หรือพิษณุโลกนะครับหรือกำแพงเพชรนะครับ ท่านที่ดูใน YouTube ถ้าสนใจก็ โทรไปหาคุณนรินทร์ได้นะครับ คุณนรินทร์ได้ให้เบอร์ไว้ในนี้รอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะขอย้ำอีกสักครั้งนะครับเบอร์โทร
เบอร์090ครับ
090 นะครับ
747
747 นะครับ
7145นะครับ
7145 นะครับ
ครับผม
ไม่ใช่นามานะครับคุณนรินทร์ครับไม่ใช่นามานะครับ
<laughs> ไม่ใช่หน้าม้านะครับ
หลายท่านเห็นพวกเราทำวิดีโอกันเขาจะบอกว่าเป็นหน้าม้า
อ๋อไม่ครับไม่
นะครับ อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะครับของจริงนะครับท่านก็มีธุรกิจในจังหวัด
อ่าฮะ
นครสวรรค์นะครับก็ ถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับรถรุ่นเดียวกันก็ดีนะครับหรือว่ารถต่างรุ่นก็ดีนะครับ ก็ไปลองสัมผัสไป เผื่อว่าพี่นรินทร์สมมุติว่าขับรถกรุงเทพมากรุงเทพเผื่อพี่น้องชาวนครสวรรค์บอกว่าแหมจะขอนั่งมาด้วยจะดูว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมครับ
ได้ได้เลย
ยินดีใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับแหมก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยคุณนรินทร์นะครับเพราะว่า คุณนรินทร์นั้นนะครับ ก็ได้ความรู้จาก ลูกค้ารุ่นพี่ๆใช่ไหมครับ
อือฮึ
ก็ถือว่าได้ศึกษาต่อๆกันไปนะครับ
ครับผม
เพราะว่าถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่ง ทุกคนก็ยังไม่ค่อยได้สัมผัสกันนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่าตัวเลขนะครับ จาก10กว่ากิโลลิตรนะครับก็เป็น ที่ คุณนรินทร์ขับนี่จะอยู่ที่40ถึง99ใช่ไหมครับเท่าที่ดูอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม อ่าฮะ ครับผม
ฮะก็เราขับกันตามเงื่อนไขนะครับในชีวิตประจำวันก็100บวกลบนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ดูที่ตัวเลขเลยนะครับว่าขณะนี้คือตัวเลข ของจริงนะครับที่เราเห็นกัน คุณนรินทร์ครับ คุณนรินทร์สังเกตไหมที่เราอยู่ฝั่งนู้นน่ะตัวเลขจะต่ำกว่านี้
ใช่
ที่เราเมื่อวานเราพูดกันว่าขึ้นเหนือกับล่องใต้ต่างกัน
อ่าฮะครับผม
เชื่อใช่ไหมครับ
เชื่อแล้ว
<laughs> ขึ้นเหนือล่องใต้ไม่เหมือนกันมันไม่น่าเชื่อนะ
<laughs> ครับผม อ่าฮะ
แต่มันเป็นเรื่องจริง นะครับ ก็ คุณนรินทร์นั้นนะครับติดตามวิดีโอใน YouTube เรามาเป็นปีๆนะครับน่าจะเป็นหลายสิบวิดีโอแล้วนะครับที่ดูกันมา ก็เมื่อเช้านี้มีมาท่านหนึ่ง
อือฮึ
เมียเขาบ่นใหญ่เลย ไอ้ผัวก็จะดู YouTube Ngv Development
อ่าฮะ
เมียก็บอกจะดูซีรีส์เกาหลี ปรากฏว่าครอบครัวนี้มีปัญหารถตู้ที่ติดอยู่นะเห็นไหมที่มานั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เมียก็โอ๊ยรำคาญเบื่อดูแต่ YouTube ทั้งวันเลย
<laughs>
ไอ้เมียก็จะดูละครเนี่ยดูเกาหลี
อ่า
นะครับก็ถือว่า หัวหน้าครอบครัวนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะต้องหา สิ่งดีๆนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้ รถในชีวิตประจำวันนะครับให้เกิดการ ลดค่าใช้จ่ายลงนะครับก็เพื่อเศรษฐกิจของครอบครัวนะครับเพื่อเศรษฐกิจของประเทศชาติเรานะครับเพราะว่าการ NGV นั้นนะครับในประเทศไทยเรานั้นนะครับมีใช้อย่างเหลือเฟือนะครับเพราะว่าในประเทศไทยนั้นนะครับก๊าซ NGV มีมากกว่าประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับและก็ประเทศไทยเรานั้นนะครับ การขุดเจาะ พลังงานถือว่า ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าเปิดซิงกันเลยนะครับไม่ใช่ไป